สวัสดีครับ วันนี้ Thaiload.com จะแนะนำเทคนิคอันหนึ่งครับ เป็นเทคนิคที่คนที่ทำไลฟ์ในช่วงที่อยู่ในช่วงพิธีที่ไว้อาลัยนะครับ มี การขอความร่วมมือจะให้โทนภาพของการถ่ายทอดสด เป็นออกโทนสีขาวดำนะครับผม วิธีการใน การใช้ OBS นะครับ ใน OBS เนี่ยเราก็ตรง Video Capture เนี่ยครับตรง Video Capture ที่เห็นอยู่นะครับผม เรา click ขวาแล้วใส่ฟิลเตอร์ครับ ใส่ฟิลเตอร์เข้าไปตรงซอสต่างๆนะครับ ที่เราจะเอาขึ้นจอเนี่ยใส่ฟิลเตอร์ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างจะมี filter effect กดเครื่องหมายบวกครับ เครื่องหมายบวกเสร็จแล้วก็ไปที่Apply LUT LUT นี่ LUT ใช่ไหมนะโอเคไป นะครับ Apply LUT เสร็จแล้วปุ๊บให้มันจะมี path ให้เลือกไฟล์ให้ browse เป็น gray scale ก็ได้ หรือ gray cube ก็ได้เดี๋ยวลองเป็น gray เป็น black and white ดู ได้หมดนะครับblack and white นะครับเนี่ย เป็น black and white ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นโทนสีขาวดำ นะครับ เราก็สามารถที่จะ Live ออกไปได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องทำทุกซอสเลย ที่เป็นในจอทั้งหมดถ้าทำเป็นทุกซอสนะครับ ก็จะได้เป็นสีขาวดำแล้ว คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนที่จำเป็นต้องใช้ในช่วงนี้นะครับ ขอบคุณครับ